ก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับสุภาพบุรุษอ่านมังงะนะครับ ก็ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะและก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจสุภาพบุรุษอ่านมังงะด้วยนะครับ เอาละเราไม่ต้องไปเสียเวลาเวลาพูดมากดีกว่านะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ กับเรื่องราชันเซียนนักฆ่าแห่งนคร ถ้าใครอยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับ เพจเคล็ดวิชาแปลมั่วนั่นเอง ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เอาละพูดเยอะเจ็บคอ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go ตัดมาภาพแรกภาพได้ตัดมาที่คฤหาสน์เทียนไห่กวนหลาน ยินดีต้อนรับท่านกลับสู่หลงเหยียนครับ แกจงไปประจำหน้าที่เมืองใหญ่สืบหาคนทรยศเมื่อสี่ปีก่อน และข่าวข่าวของอินนี่มา ถ้าใครหน้าในขัดขวางก็ฆ่ามันไปได้เลย รับบัญชาแม้ต้องตาย พวกเราก็จะทำภารกิจให้สำเร็จ ท่านครับ นี่คือข้อมูลของตระกูลใหญ่ที่อาศัยอยู่ในแถบนี้ ลูกหลานของกลุ่มลบหลงอิงก็อยู่ที่นี่ด้วย มีหมากหลายตัวที่ใช้งานได้ครับ ระยะนี้ตระกูลเหยียนหยางกับพันธมิตรซูหวงมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น คงกำลังวางแผนบางอย่างอยู่ การหายตัวไปของพี่อินนี่ น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คนที่ยอมไปให้อินนี่มีชีวิตรอดในหลงเหยียนแทบจะนับนิ้วได้ เขาคงไปเจอเบาะแสของคนที่ลอบทำร้ายเราในปีนั้น ที่ฉันกลับมาครั้งนี้ก็เพื่อที่จะล้างแค้น จิงเซียงก็คิดว่าการหายตัวไปของพี่อินนี่ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย ด้วยความสามารถของพี่อินนี่อีกไม่นานก็คงจะเอาข่าวดีกลับมาให้เรา งานของฝั่งนี้ก็เริ่มเลยแล้วกัน ฉันต้องการควบคุมเมืองของเทียนหลานในระยะเวลาที่สั้นที่สุด ใส่พวกคนในรายชื่อเหรอครับ ให้พวกเขาเลือกเองว่าจะอยู่ข้างฉันหรือว่าจะตาย ได้ครับ จริงด้วยครับ พี่สาวของมูเฟิงถูกกลุ่มซาเย่เข้ามาวุ่นวาย ถ้าจะให้ผม ไอ้พวกสัตว์ซั่ว เวลากับสถานที่เจ็ดนาฬิกาห้องประชุมเทียนหลาน ปิดล้อมไว้อย่าให้ใครหนีออกไปได้ รับทราบครับ เดี๋ยวผมจะไปจัดการซื้อห้องประชุมเทียนหลานเดี๋ยวนี้ ตัดภาพมาข้างนอก โอ้โห อยู่ในเทียนไหกวนหลานได้ไม่เบาเลยนี่วะถึงว่าทำไมแกถึงได้อวดดีนัก แต่น่าเสียดายที่มีปัญหากับคนอย่างสัน ก็เท่ากับมีปัญหากับตระกูลซิงเสินด้วย อยากโทษก็ไปโทษความโง่ของแกเถอะ ฉันเองก็ไม่ใช่คนไร้เหตุผล ถ้าแกยอมหักแขนหักขาตัวเอง แล้วเลียรองเท้าฉัน ฉันอาจจะพิจารณาไว้ชีวิตแกก็ได้ ไอตัวประกอบแล้วกระจอกอย่างเองกล้าดียังไงถึงมาขวางทางฉัน โง่แบบนี้ก็สมควรเป็นตัวประกอบให้ตูโซเทพแล้ว สั่งโง่เขาจริงๆต่อให้ราชันสามคนร่วมมือกันก็ยังไม่กล้าประจันหน้ากับความโกรธของนายท่านเลย จากนิสัยใจร้อนของนายท่านกลุ่มซานเย่ต้องหายไปจากหลงเหยียนซะแล้วละ แล้วก็ได้ตัดภาพมาโอ้คุณซิลมาแล้วมาครับเชิญนั่งเชิญนั่งฮ่าฮ่าคุณซิลนี่นัดยากจริงๆเลยนะครับให้ผมรอตั้งสองเดือนแน่ ถ้าผมไม่ใช้ความสัมพันธ์ของกลุ่มซานเย่คุณซิลก็คงไม่ยอมมา มีธุระอะไรก็พูดมาเลยค่ะกลุ่มซานเย่ต้องการจะทำธุรกิจอะไรกับซันงั้นเหรอ นั่งก่อนแล้วค่อยคุยกันสิครับ คุณซายหลิวช่วยมีมารยาทด้วยค่ะ มาถึงที่นี่แล้วยังจะเล่นตัวอีก ไอ้ฉันอยากได้เธอมาตั้งนานแล้ววันนี้เธอต้องเป็นของฉัน จะบอกอะไรให้นะห้องประชุมเทียนหลานพวกเราจองไว้หมดแล้วไม่มีใครมาช่วยเธอได้หรอก ตอนเป็นนักเรียนเธอดูสดใสบริสุทธิ์ฉันได้เตรียมเสื้อผ้าไว้ให้แล้ววันนี้คุณหนูซิวจะนอนกับฉันหรือว่าจะนอนกับพี่น้องของฉันนับสิบคนดีล่ะ หลิวหลิงไอ้สัตว์ซั่วหมาไม่แดก ค่ะคุณสายแย่แล้วครับ อาฝากลูกเมียกูด้วยไอเวนเอ้ยใครหน้าไหนมันกล้าบุมาลังรักของฉัน จะตายอยู่แล้วจะรู้ซื่อไปทำไมวะ จริงห้าวจะไม่ได้ฝันไปใช่ไหมผมเองพี่มู่หานไม่เป็นไรแล้วนะครับเดี๋ยวที่เหลือผมจะจัดการเอง จบตอนโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ